วรินทร์ฟาร์มพันธุ์ข้าวพื้นบ้านอินทรีย์สวัสดีครับ ข้าวที่พี่น้องได้รับชมอยู่นี้นะครับผมเป็นข้าวเจ้าหอมคลองหลวงนะครับ ชื่อเรียกของข้าวสายพันธุ์นี้นะครับผม ข้าวเจ้าหอมคลองหลวงรวง รวงใหญ่มากนะครับจับทีนะครับผม ดูขนาดสองสองรวงนะครับผม โอ้จับทีมากเลย แต่นะครับ เมล็ดร่วงง่ายนะครับผม เพียงมือสัมผัสน้อยเดียวครับร่วงแล้วครับผม อ่าในนี้จะร่วงง่ายนะครับผมนี่ ร่วงง่ายเราก็เดี๋ยวจะดูเมล็ดข้างในนะครับผม เดี๋ยวผมไล่เมล็ดก่อนเลยให้พี่น้องได้ดู นี่นะครับผม นี่ระยะเป็นแปลงนะครับ นี่คือเมล็ดข้าวสารนะครับผม เมล็ดข้าวสาร อ่ามาดูความสูงกันเลยนะครับเอาความสูงก่อนเลย สูงเสมอกันดีครับผมข้าวสายพันธุ์นี้ สูง หนึ่งร้อยสิบเซนครับผมถึงคอรวง สูงคอรวงหนึ่งร้อยสิบเซนนะครับแผ่นใบใหญ่นะครับผมสายพันธุ์นี้แผ่นใบ สองเซนนะครับแผ่นใบสองเซนความยาวของใบ ข้าวสายพันธุ์นี้ยาวมากเลยหกสิบเซนครับผม ยาวหกสิบเซน ข้อต่อใบนะครับเป็นสีเขียวนะครับเดี๋ยวให้ไปดูข้อต่อนะครับข้อต่อใบสีเขียว ลำต้นแข็งครับผม ลำต้นแข็ง ข้อต่อไปครับนี่ครับ นี่จะเหมือนข้าวทั่วไปเป็น สีเขียวนะครับผม อันนี้ลำต้นแข็ง อันนี้ต้นแข็งลำต้นใหญ่ นะครับ การแตกกอเราทำต้นเดียวนะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดปานกลางครับผมเจ็ดถึงสิบ ห้าถึงสิบนี่ก็คือปานกลางนะครับแตกกอปานกลาง ถ้าน้อยกว่านั้นคือแตกกอแตกกอน้อยนะครับ มีชื่อแตกกอน้อย นะครับผม ชมแปลง มีไม่เยอะนะครับผมตกได้เพียงหนึ่งขีดเท่านั้นข้าวเจ้าหอมคลองหลวงเราอัดวิดีโอมาให้พี่น้องได้รับชมก่อนเก็บเกี่ยวนะครับผมนี่ลักษณะรวงจะเป็นอย่างนี้นะครับนี่นี่ โอ้เป็นเป็นปุ้มนะครับเป็นพวง นะครับผมหอมคลองหลวงนี่ นะครับพร้อมเก็บเกี่ยวแล้วนะครับ เหลืออีก สัก หนึ่งอาทิตย์นะครับผม หนึ่งอาทิตย์นี่ จะเก็บเกี่ยวก่อนใครแล้วหอมคลองหลวง ดูรวงนี้ครับนี่รวงนี้สมบูรณ์ ครับนี่ครับ รวงสมบูรณ์สามรวงสี่รวงนี้ครับได้ สองสามขีดเลยนะครับเนี่ย เมล็ดเยอะมาก เป็นข้าวนาปีนะครับแต่ต้องมันจะออกดอกออกรวงเร็วต้นต้น เก็บเกี่ยวมันต้น เดือนพฤศจิกนะครับผม ห้าถึงสิบพฤศจิก เก็บเกี่ยว เราปักดำกรกฎานะครับผม ข้าวสายพันธุ์นี้ ปักดำเพียงต้นเดียวทำเป็นเมล็ดพันธุ์นะครับผม ท่านใดสนใจเมล็ดพันธุ์ข้าวพันธุ์นี้ก็ทักมาตามช่องทางที่แจ้งไว้นะครับผม ขอฝากข้าวเจ้าหอมคลองหลวงไว้นะครับผม ในนี้คือ แบ่งเป็นซองนะครับให้พี่น้องได้จับจองเป็นซองเพียงซองละยี่สิบบาทนะครับ ไม่รวมค่าจัดส่งนะครับผม ยี่สิบบาทนี่มันลักษณะมันจะเป็นอย่างนี้นะครับผม ใครสามารถจะเอาไปนำเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ได้นะครับจะเอาไปเป็นพ่อพันธุ์หรือแม่พันธุ์ นะครับนี่ รวงถี่มากเลยนี่นี่รวงเดียวนะครับนี่ นี่รวงเดียว รวงยาวนะครับเดี๋ยว เอาตลับเมตรก่อนนะครับผม อุ้ยจับแรงก็ไม่ได้ครับผมร่วงครับผม ร่วงครับ พี่น้อง สามสิบเซนครับผม เก็บเกี่ยวต้องเบาๆนะครับผมเพราะร่วงง่าย อ่า ลักษณะของคันนี้ ร่วงง่ายจับร่วงเยอะนะครับอืมใครจะทำเป็นนำไปเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ก็ นำไปผสมพันธุ์ที่ท่านต้องการนะครับผม เพื่อให้เกิดเป็นพันธุ์ใหม่ๆนะครับ ท้ายที่สุดนี้ครับวรินทร์ฟาร์มขอ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับเป็นกำลังใจให้วรินทร์ฟาร์มกดติดตามกดกระดิ่ง กดไลค์นะครับให้วรินทร์ฟาร์มพันธุ์ข้าวพื้นบ้านอินทรีย์เรามีคลิปพันธุ์ข้าวต่างๆนะครับมาให้พี่น้องได้ติดตามรับชม ตลอด ฤดูการเก็บเกี่ยวนี้นะครับผม มีอีกหลายร้อยสายพันธุ์นะครับผม ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมสวัสดีครับ